สภาที่เคารพกับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้กับผมขออภิปรายให้ความเห็นในวาระรับทราบรายงาน ของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลสำหรับปีสิ้นสุดวันที่30กันยายน 2564 ท่านประธานครับอีกหนึ่งปัญหาที่ประชาชนคนไทยต้องเผชิญอย่างหนักหน่วงและรุนแรงคือภัยแล้ง แต่เป็นภัยที่แปลกมากครับเพราะตรงที่เรามีน้ำมากมายทั้งในห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำและแก้มลิงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา เรามีอ่างเก็บน้ำฝายกั้นน้ำและเรามีคลองส่งน้ำ บ่อน้ำตื้นที่ใช้กักเก็บน้ำมากมายที่ทางราชการสร้างขึ้นด้วยงบประมาณ และเรามีหน่วยงานราชการมากมายที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการนโยบายน้ำแห่งชาติทสนช.กรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและอื่นๆอีกหลายหน่วยงาน แต่ท่านประธานครับประเทศเรายังขาดแคลนน้ำทั้งน้ำกินน้ำใช้และน้ำเพื่อการเกษตรและจะยิ่งขาดแคลนมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทบความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและสุดท้ายก็กระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของชาติ ยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประธานครับสถานการณ์เอลนิโญก็ได้บ่งชี้ว่าเราจะได้รับผลกระทบจากภัยแล้งที่ยาวนานและรุนแรง เราจึงต้องเตรียมตัวรับมือกับภัยแล้งนี้ให้ได้ด้วยนโยบายของภาครัฐด้วยแผนงานโครงการของหน่วยงานภาครัฐที่ต้องบูรณาการทำงานร่วมกันและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะจากกองทุนต่างๆท่านประธานที่เคารพครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยงานเล็กๆหน่วยหนึ่งนะครับแต่มีภารกิจที่ใหญ่โตและเป็นแถวหน้าสำหรับการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง จากที่เป็นกรมเล็กๆนะครับ กลับเป็นความหวังสูงสุดของพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ วันนี้ครับไม่ว่าใครขาดแคลนน้ำก็จะนึกถึงกรมทรัพยากรน้ำบาดาล และแม้ภายใต้ข้อจำกัดของงบประมาณนะครับ ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือและบุคลากรแต่กรมนี้ก็ได้สร้างผลงานอันเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับกระทรวงทศ.ได้มากมายเลยทีเดียวที่สำคัญครับคือได้นำน้ำใต้ดินที่มีอย่างมหาศาลขึ้นมาใช้ประโยชน์ กรมนี้ครับผมคิดว่าเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนทั้งด้านน้ำอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรและตอนนี้หวังไปถึงน้ำเพื่ออุตสาหกรรม ท่านประธานครับซึ่งท่ามกลางความขาดแคลนของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลผมคิดว่าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็เพราะมีกองทุนน้ำบาดาลทำงานคู่ขนานไปกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล โดยตามรายงานนะครับผมเห็นด้วยที่กองทุนได้สนับสนุนงานวิจัยที่สำคัญหลายงานอาทิเช่นโครงการศึกษาสำรวจจ่ายน้ำบาดาลเพื่อประชาชนตามถนนสายหลักและสายรองทั่วประเทศ โครงการประเมินมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ของแหล่งน้ำบาดาลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรน้ำบาดาลในภาคเกษตรกรรม ท่านประธานที่เคารพครับจากรายงานนี้ผมมีข้อเสนอแนะและข้อสังเกตผ่านท่านประธานไปยังผู้ชี้แจงดังนี้ครับ 1 ครับขอให้งานศึกษาวิจัยทุกชิ้น จัดทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการจัดหาน้ำบาดาลเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อบริการนักวิจัยหรือคนขอทุนวิจัยอาชีพที่มีอยู่มากมายในขณะนี้ ซึ่งนักวิจัยประเภทนี้นะครับวนเวียนไปขอเงินเพื่องานวิจัยตามหน่วยงานต่างๆนักวิจัยจริงนะครับก็มีมากมายซึ่งควรค่าแก่การสนับสนุนครับแต่นักวิจัยทิพย์ก็มีไม่น้อยครับที่ควรค่าแก่การกำจัดให้หมดสิ้น 2 ครับผมขอให้สตง.หรือให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการที่เป็นกลางและมีความเชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบการใช้เงินจำนวนนี้ในประเด็นความคุ้มค่าของทุกงานวิจัยที่กองทุนได้อนุมัติเงินให้ดำเนินการเพราะปัจจุบันครับมีคนจำนวนหนึ่งหากินหาประโยชน์จากงานวิจัยทำความเสียหายให้กับทรัพยากรของชาติและความเสียหายแก่งบประมาณของแผ่นดิน 3 ครับงานวิจัยหลายโครงการมีการทำมาแล้วทั้งในและต่างประเทศซึ่งไม่จำเป็นต้องทำซ้ำอีกให้สิ้นเปลืองงบประมาณนะครับเพียงแต่ให้เอามาประยุกต์ใช้นะครับซึ่งจะเป็นการประหยัดรายจ่ายสามารถนำเงินจำนวนดังกล่าวไปทำงานวิจัยด้านอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่าได้ ทั้งนี้นะครับควรมีความร่วมมือกับต่างประเทศเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ให้มากยิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ เพราะหลายประเทศมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากในการดำน้ำใต้ดินมาใช้ประโยชน์ครับ 4 ครับ ขอให้ช่วยทำวิจัยเรื่องการสูบกลับน้ำจากทะเลสาบพัทลุงและทะเลสาบสงขลามาใช้ประโยชน์ใหม่ว่ามีความคุ้มค่ามีประโยชน์หรือไม่ขอให้ช่วยทำวิจัยการบริหารจัดการน้ำในพัทลุงว่าสามารถกระจายน้ำให้ทั่วถึงได้อย่างไรซึ่งจังหวัดพัทลุงนะครับมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่3ที่ อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กและขนาดกลางอีกหลายที่มีคลองขนาดใหญ่ผ่านทุกตำบล แต่ท่านประธานครับหลายหมู่บ้านยังขาดแคลนน้ำทั้งนี้นะครับเพื่อจะได้นำผลวิจัยไปใช้แก้ไขปัญหาที่พัทลุงและที่อื่นๆที่มีสภาพปัญหาคล้ายกันด้วยนะครับ 5 ครับโครงการน้ำบาดาลพื้นที่เกาะนางคำอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับยังมีปัญหาหลายประการเช่นแหล่งน้ำดิบไม่เพียงพอการกระจายน้ำไม่ทั่วถึงขอให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลและกองทุนเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาเพราะเกินกำลังของท้องถิ่นในพื้นที่ที่จะดำเนินการได้เอง 6 นะครับปัจจุบันยังมีพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนและร้องขอน้ำบาดาลผมขอยกตัวอย่างในพื้นที่ของผมในจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งมีความเดือดร้อนเรื่องน้ำในหลายหมู่บ้านหลายตำบลในหลายอำเภอเช่นตำบลตะโหมดตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดตำบลโคกสักตำบลนาบะขออำเภอบางแก้วตำบลวังใหม่ตำบลโคกทรายอำเภอป่าบอนตำบลเกาะนางคำตำบลหานเทาตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูนตำบลคลองเฉลิมตำบลกงหราตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหรา นะครับผมขอให้ใช้เงินกองทุนจัดทำแผนงานโครงการสำรวจความร้องความต้องการสำรวจความเดือดร้อนในเรื่องน้ำของทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดพัทลุงและทั่วประเทศจะได้ไม่มีหมู่บ้านที่ตกหล่นแล้วกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับก็ขอให้ทยอยของงบประมาณดำเนินการต่อไปเป็นการใช้เงินกองทุนที่ตรงเป้าหมายและเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกองทุนครับ สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับผมเห็นด้วยกับคำพูดที่ว่าน้ำคือชีวิตและวันนี้ผมคิดว่าเราทุกคนคงจะเห็นตรงกันว่าเราจะต้องช่วยชีวิตของพี่น้องประชาชนให้หลุดพ้นจากความเดือดร้อนเรื่องการขาดแคลนน้ำให้ได้ ผมจึงขอนำเรียนข้อเสนอแนะเหล่านี้นะครับผ่านท่านประธานไปยังกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลและหน่วยงานด้านการบริหารจัดการน้ำที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการต่อไปเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำกินน้ำใช้ที่มีความจำเป็นต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านลภัสสรนิยโม